บุตรสาวฝาแฝดแอ๊ว อำภา นักแสดงรุ่นใหญ่ สำหรับอำภา ภูษิต นักแสดงฝีไม้ลายมือที่ฝากผลงานไว้ให้ชมกันทุกบทบาทแล้ว มีชื่อจริงว่าอำภา ภูษิตสวัสดิ์ หรือแอ๊ว ด้วยความสามารถทำให้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่หนึ่ง นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์แจ้งเกิด เรื่องฟ้าหลังฝน และในเวลาต่อมาก็ได้รับบทเป็นนางเอกจอเงินอีกกว่า สิบ เรื่อง รวมถึงนางรองและนางร้ายในจอแก้ว โดยที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เรื่องที่ตีบทแตกกระจุยเห็นจะเป็นบทบาทแม่ของลำยองในละครทองเนื้อเก้า รับบทเป็นยายแล จนคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำ นักแสดงสมทบหญิงดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปีเดียวกันนี้ยังคว้ารางวัลนาฏราช สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็สามารถครองใจคนดูเข้ารับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงดีเด่นจากเรื่องนิราศสองภพเช่นกัน แต่อาจจะยังไม่ทราบว่าอำภา ภูษิตเคยเป็นอดีตตัวแทนสาวจากประเทศไทย ซึ่งเธอก็ได้รับชัยชนะคว้าตำแหน่งมาได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด มิสอินเตอร์เนชั่นแนล ที่ประเทศญี่ปุ่น ไปประชันความงามบนเวที มิสอินเตอร์เนชั่นแนล หรือนางงามนานาชาติ เป็นการประกวดนางงามหนึ่งในสี่เวทีการประกวดนางงาม ที่ผู้คนให้ความนิยมและเชื่อถือที่สุดในโลก ที่จัดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ยังไม่สามารถมัดใจกรรมการได้ อย่างไรก็ดี ชีวิตในอดีตเคยสมรสกับอาวุธพิทักษ์พงศ์หรือเปียกปากน้ำ อดีตดาราและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ผู้ล่วงลับ และวีรยุทธ์รสโอชา พระเอกละคร ช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่กับวีรยุทธ์ได้ไปขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยง เป็นคู่แฝดหญิง ที่มีชื่อว่าเนมปารมี และนาวปีอาภา เพราะไม่สามารถมีบุตรได้ด้วยตนเอง จากนั้นได้เปิดตัวคบสาวหล่อ ถึงขั้นประกาศจดทะเบียนสมรส แต่ชีวิตคู่กลับไปไม่ราบรื่น ตัดสินใจเลิกลากัน รับเป็นบทเรียนความรักครั้งใหญ่ของเธอเลยก็ว่าได้ มีลูกสาวสองคน เป็นแฝดค่ะ ชื่อน้องเนมน้องนาว ส่วนใหญ่ก็จะฮัลโหลกัน คือเราอยู่บ้านด้วยกันก็จริง แต่ว่าเวลาว่างจะไม่ค่อยตรงกัน เพราะเขาก็ออกทำงานแต่เช้า และเราจะมีไลน์กลุ่มส่วนตัวในบ้านกัน วันนี้คุณแม่อยู่ร้านนี้ ใครอยากทานอะไรบ้าง เราก็จะซื้อเข้าไป คุณแม่ซื้อของอยู่ ใครเอาอะไรบ้าง ของใช้ในบ้าน ส่วนใหญ่ถ้าจะไปด้วยกันก็วันครอบครัว สงกรานต์ไปบังสุกุลคุณตาคุณทวดที่เราจะทำประจำ และที่สำคัญคือล้างเท้าแม่ทุกปี แล้วเราก็จะเอาน้ำนั้นมาอาบราดตั้งแต่หัวลงมา เราก็จะสอนลูกด้วย แต่จะบอกเขาว่าไม่ต้องราดหัวก็ได้ เอาแค่อาบตัวมันก็เป็นสิริมงคลแล้ว